เอาตัวเดียวเด้อเอื้อยตัวทองนี่
ครับจักรพรรดิ
เพราะว่าตู้มันบ่อันนี้มันตัวนั้นมันใหญ่มันตู้ตัวนั้น นี่ตัวนี้แล้วเข้มกว่าหมู่นี่
ตัวจักบาทได้จิ
250
เอาอีกอยู่บ่
บ่อันตู้มันอันนั้น เอาอีกตัวหนึ่งบ่
หัว คู่450
อิหยังก็เอื้อย
450
คู่ละ450เอาสีใดกบ สีใดอีกตัวหนึ่ง
ก็สิเอาทองตัว
สีส้มมันอันนี้
สีส้มเอาสีทอง เพื่อมันบ่เพื่อมันตายตัวหนึ่ง
มันบ่ออกทองมันออกขาวไหมตัวนี้ ตัวนั้นมันขาวอยู่แล้วไหม
นี่
ตัวนี้บ่
เออนั่นล่ะ เออใส่งามอยู่ โอ้ยโอ้ย
อืม โอ้ยโอ้ย